สวัสดีครับ ผมตัวนะครับจาก SKAUTOVAN สาขากรุงเทพนะครับ เราอยู่สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ปากทางเข้า RCA ฝั่งถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าของเราที่มีอยู่ที่เต็นท์นะครับผมเป็นรถตู้ TOYOTA COMMUTER นะครับที่แต่ง วี ไอ พี แล้วนะครับ เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้นะครับ มีให้ท่านเลือกเยอะนะครับ คันแรกที่เราจะแนะนำเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยงามนะครับ เบาะสามแถวแบบโซฟานะครับ ทีวีเป็น automatic นะครับ ลายภายในสวย ลายภายในเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับ หลายแบบหลายลายมีให้เลือกนะครับ เราจะพาท่านชมไปเรื่อยๆว่าเรามีแบบไหนบ้างให้เลือกนะครับ อันนี้ก็ออโต้นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นแบบเบาะสี่แถวนะครับเผื่อท่านไหนสนใจแบบเบาะสี่แถวนะครับ ภายในราคาก็อีกแบบนึงนะครับ สวยงาม สีขาวนะครับ นี่ก็เกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันนะครับ ท่านใดสนใจเชิญเลยนะครับที่ SKAUTOVAN นะครับ ปากทางเข้า RCA ฝั่งถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งลายนะครับ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ ภายในท่านสามารถเลือกสีได้ว่าอยากได้ภายในสีอะไรนะครับ สเกิร์ตเรียบร้อยครับผม สีขาว เรามีทั้งสีขาวสีบอลนะครับ ก็อีกนะครับ เบาะสามแถวหัวแม็กกี้เมาส์นะครับ เท้าแขนโซฟานะครับ หก อืมบันไดเป็นอะคริลิกนะครับ มีทุกปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นลายใหม่ของเราอีกลายนะครับ ที่เราเพิ่งออกแบบมา หรูหรา สวยงามครับ เรียบหรูดีครับ อันนี้ มีให้ท่านเลือกหลายแบบหลายลายนะครับ เชิญเลยนะครับ ที่ SKAUTOVAN นะครับ เรามีสาขาที่ภูเก็ตนะครับ ถ้าท่านอยากจะอยู่ที่ภูเก็ตทางใต้ ก็เชิญที่ทางใต้ได้นะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ อยู่ที่ถลางนะครับ งามมากครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ถ้าท่านใดสนใจเข้าไปในเพจของเราได้นะครับ SKAUTOVAN search เข้าไปหาได้นะครับ ขอคำแนะนำได้นะครับ มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์เราให้คำแนะนำได้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งลายนะครับ มีหลายแบบหลายลายให้เลือกครับ มีทั้งเบาะสี่แถวเบาะสามแถว เรามีรถตู้ทั้งแต่ง วี ไอ พี และไม่แต่ง วี ไอ พี ก็มีนะครับแบบ standard เราก็มีนะครับ standard แบบแต่งเบาะสามแถวสี่แถวเรามีหมดนะครับ ซับสิบสองนิ้วนะครับ เราไม่ได้แค่มีแค่โตต้าคอมพิวเตอร์เดียวนะครับ เรายังมีโตต้าไฮแบบตู้ทึบนะครับ ลูกค้าสามารถนำบรรทุกของได้นะครับ ภายในกู่เรียบร้อยนะครับ พื้นเป็นลายอลูมิเนียมนะครับ แผ่นลายอลูมิเนียมเรียบร้อย กู่ภายในเรียบร้อย ถ้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็น All New นะครับ All New Toyota Hiace นะครับ เครื่องดีเซล สองพันแปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับผม สีขาว ลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ SKAUTOVAN นะครับ เราเปิดทุกวันครับ เช้าถึงเย็นนะครับเปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ เรามีรถให้เลือกเป็นร้อยคันนะครับ ฮุนไดเราก็มีนะครับโฮ ุนได เอช วัน นะครับปี สองพันสิบเก้า แล้วก็โตต้าเวนจูรี่เราก็มีนะครับ มีทั้งเครื่องดีเซลทั้งเบนซินนะครับ เครื่องดีเซลก็เป็นดีเซล สามพัน ซีซี ดีเซลก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับ มีทั้งตัว V ตัว G นะครับ โตต้าไฮเอเราก็มีนะครับ มีทั้งสีขาวสีบรอนซ์นะครับ มีทุกปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เรามีหมดนะครับ โตต้าไฮเอนะครับ เรามีรถให้เลือกร้อยคันนะครับที่นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญนะครับที่ SKAUTOVAN นะครับ ปากทางเข้า RCA ฝั่งถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ เชิญนะครับ ขอบคุณครับ